กลับเข้ามาสู่รายการ FMSCT Thailand Supercross สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ สอง ครับ วันนี้วันที่ หก เมษายนครับ สนาม Thailand Circuit นครชัยศรีครับ และนี่คือรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ ซี ครับ
ว่าวันนี้ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับอาจจะไม่ค่อยดีอาจจะแหบแห้งไปบ้างเราจะเห็นกองเชียร์ฝั่งโน้นนะครับไม่ทราบว่ากล้องแพนไปถึงหรือเปล่านะครับเสียน้องสิงห์สองฝั่งครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้ รถไปที่กิจสตาร์ทแล้วครับคุณนัทครับ เดี๋ยวคงจะได้รู้ครับสิบสามนาทีกับอีกสองรอบสนามนะ
ก็เป็นเกมความมันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ การแข่งขันในเกมของ เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ ซี นั้นต้องบอกว่าความมันความเร้าใจนะครับ มีให้กับผู้ชมทั้งที่อยู่ทางบ้าน แล้วก็แฟนแฟนทั่วประเทศ แล้วก็ต่างประเทศด้วย และนี่ครับมาไกลเลย นะครับ น้อง บี เอ็ม นะครับจากภูเก็ตด้วยนะครับ ก็เป็นหมายเลข สามสิบเก้า ครับ คือน้องพรพลงามการนะครับ จากยามาฮ่าสิงห์สองฝั่งคาราบาวแดงเสียน้องเสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาวิว นี่โรงแรมเคียงโค้งครับ โรงน้ำตาลเกียรติมุกดา กล้องจับอยู่ที่ท่านนายกนะครับ คุณธงชัยวงศ์สวรรค์นะครับ ก็คอยดูแล
ครับ
ในเรื่องของเกตสตาร์ท
สั่งการครับสั่งการอยู่กลางสนามเลยทีเดียว สิบสามนาทีกับอีกสองรอบสนามนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะแข่งเพียงสามรุ่นถ้ามีโอกาสนะครับเราชมไลฟ์สดตรงนี้สุดยอดนะครับเดือดครับเดือดทุกรุ่นเลยทีเดียว
ก็อย่าลืมครับเข้าไปที่เพจครับ FMSCT Thailand Supercross and Road Racing Championship สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมนะครับที่จะออกสตาร์ทเลยครับในรุ่นนี้ครับ เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบสี่
ครับเราต้องบอกนะครับว่าเตโชดมมีแสงนั้นใช้รถเพียง
สองจังหวะ
สองจังหวะหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีลงไปบวกนะฮะลงไปบวกด้วย
ก็มีแสงคอนสตรักชั่นครับมอเตอร์แรกไทยแลนด์มอเตอร์สเตชัน เทืองตลาดใหม่หม้อน้ำครับ หมู่บ้านโฮมเพลทช่างเวกเมืองสิงห์นครสวรรค์นี่
ครับและทีมงานสมุนไพรพรหมรังสีครับเบอร์อะไรเอ่ย
เบอร์ ยี่สิบสาม ครับ วิสุทธนางามคือ เค สิบห้า แม็กซิมาร็อกช็อป ซี ที อาร์ สมุนไพรพรหมรังสีทีม
โอ้โหนี่นะฮะไม่ทราบว่าเฮียตงชมไลฟ์สดอยู่หรือเปล่านะครับเฮียตงวัดระฆัง
ทำไมต้องวัดระฆังครับ
เดี๋ยวถ้าลูกน้องเขาที่หนึ่งแกจะตีระฆังดังลั่นเลย
เมงเมงเมงเลยนะครับ ก็พลาดไม่ได้แน่นอนครับ รุ่นนี้นะครับก็ต้องจับตาดูกันให้ดีๆนะครับ ก็รัฐพงศ์กุลบางเองนะครับ ก็ร้อนแรงมาในรุ่นโนวิดเมื่อปีที่แล้ว
ใช่ครับใช่
นะฮะจาก พี ที ที Challenger วัชระปัจจมูลทีมปราจีนบุรี
เมื่อวานนี้ยังแซวน้องกัปตันอยู่นะ
ครับ
ตกน้ำตกท่าก็ตกโต๊ะตกเตียงโอ้โหเหมือนเพลงเลยจะมาดูนะ
นี่ แล้วมีอีกคนผมเปลี่ยนชื่อให้ใหม่
ใครอ่ะ
ใคร
น้องชัยชนะ
ชัยอนันต์
ใช่
น้องชัยชนะเจริญสุข
ฮันแน
เอาสอนสิ่ริ
เอา
ครับ
สอนสิริ
น้องโป๊กเป๊ก
ผมเปลี่ยนชื่อให้แล้ว
โป๊กเป๊ก
บอกเป๊กผมเปลี่ยนแล้ว
ผมก็บอกว่าให้เปลี่ยนชื่อโป๊กเป๊กพอเดินไปก็โป๊กกระเป๊กกระโป๊กกระเป๊กมือ
เปลี่ยนเป็นชื่อชัยชนะ
อ๋อเหรอ
ชัยชนะ
เปลี่ยนเป็นชื่อชัยชนะ
เจริญสุข
ชัยชนะ
เจริญสุขแล้ว
นี่นี่ นี่พูดแบบนี้นะคุณดื่มน้ำเจริญสุขไปเยอะยัง
ดื่มแล้วฮะ
ระวังน้ำท่วมปอดนะ
<laughs>
<laughs> แหมแซวเยอะเหลือเกินโอ้โหคุณไกรทศวงศ์สวรรค์นะครับพร้อมได้แขกผู้มีเกียรตินะครับท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับก็มี ท่านผู้มีเกียรตินั้นมาตรวจเยี่ยมนะครับนอกเหนือจากเราจะมีทั้งในส่วนของสาธารณสุข นะครับของพื้นที่นะครับอสมแล้วก็ยังมีในส่วนของได้ขออนุญาตทางจังหวัดนะครับแล้วก็อำเภอและตำบลต่างๆเนี่ย นะครับเราก็ได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินั้นมาดูงานของเรานะครับในส่วนของ ที่เข้าได้ เข้ามาดูงานแล้วก็ได้ให้การต้อนรับรับรองนะครับผู้มีเกียรติที่มาตรงนี้ด้วยนะครับก็เป็นการนะครับเพื่อพัฒนาการแข่งขันของเรานะครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เห็นอยู่นะครับก็มีทั้งในส่วนของผู้สนับสนุนของการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทั้ง อาร์ ทู เอ็ม รถเลสซิ่งนะครับแล้วก็ทั้งในส่วนของการแข่งขันซูเปอร์ครอสนะครับนักแข่งก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อผู้จัดมีผู้สนับสนุนนักแข่งก็ต้องมีส่วนในเรื่องของผู้สนับสนุนเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นโอกาส ที่ดีครับ ตอนนี้กล้องของเราจับอยู่ที่นะครับเส้นสตาร์ทมานานแล้วนะครับเรา รอสัญญาณนะครับเราก็ได้แนะนำนักแข่งไปทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวป้าย Engine Start จะยกขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ถ้าพี่เลี้ยงนะครับขยับออกเมื่อไหร่ครับโอ้โคกรวดนะครับเดินทางมาจากนครราชสีมาเพื่อการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross ยี่สิบเอ็ด ด้วยใจครับ
เอาละครับป้าย Engine Start ชูขึ้นแล้วครับ
เอาแล้ว
เราจะมาชมการแข่งขันนะครับที่เมื่อวานเราชมกันไปแล้วนะครับ
ใช่
เราจะเห็นว่าเมื่อวานนักแข่งแต่ละคนเนี่ยห้ำหันกันอย่างเต็มที่เลย สู้กันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชจริงๆนะครับเอาละครับป้ายสามสิบวิ ยกขึ้นแล้วนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นสิบห้าวินาทีนะครับ
เรามาดูครับพรเทพครับว่าสนามนี้นะครับสมุนไพรพรหมรังสีจะเข้าอีกหรือเปล่าเมื่อวานนี้เข้าไปหนึ่ง หนึ่งสนามแล้วนะครับ
เราจะมาชมนะครับในจุดแรกของแรกวันนี้สนามจากเมื่อสักครู่นี้ชื้นแฉะมากตอนนี้เริ่มหมาดแล้วนะใน เอ็ม เอ็กซ์ บี นั้น แฉะเลยนะแต่ตอนนี้เริ่มหมาดแล้วอ่ามีสามฤดู
เอาละครับห้าวินาทีสุดท้ายครับ
พร้อมครับออกมาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับชิงดำชิงโค้งครับหมายเลขยี่สิบห้าครับ หมายเลขยี่สิบห้าวงใน
หมายเลขที่ยี่สิบห้าครับชัยอนันต์ชัยรบครับจากยามาฮ่าบุญส่งคอนกรีตราชบุรีครับ
ไม่ใช่ครับเป็นหมายเลขยี่สิบสามครับตอนนี้
ยี่สิบสามแน่นอนครับเป็นวิศรุตสรางามครับจากยามาฮ่า เค สี่สิบห้า แม็กซิมาครับขึ้นมาแล้วครับ
เอาแล้วเจ๊หนุ่ยและเฮียตงครับสมุนไพรพมรังสี
และตามมาด้วยหมายเลขยี่สิบห้าครับ
แล้วตามมาด้วยหมายเลขสี่สิบเจ็ดครับสอนสิริเจริญสุขครับ
สอนสิริมาที่สามครับชัยนันท์ใจลบที่สองสอนสิริที่สามที่สี่เป็น
สี่สิบสี่เป็นเก้าสิบเก้าครับ
รัชชานนท์รัชชานนท์โดนเสียบใน โอ้โห โอ้โคลนยังเยอะอยู่นะครับ ที่หนึ่งตอนนี้นะครับโอ้โหยาวมาวิสุทธิ์สลางามตำแหน่งที่สองชัยนันท์ใจลบที่สามสอนสิริเจริญสุข ที่สี่ครับตอนนี้แย่งชิงกันอยู่โอ้ยเกือบล้มแล้วครับมายังดีครับยังผ่านไปได้ครับ
เรามาดูนะครับว่าสอนสิริเจริญสุขผมเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็นชัยชนะเจริญสุขจะดีหรือไม่ดีต้องถามแม่หมวยดูก่อนนะครับ
แม่หมวยบอกว่าเที่ยวหน้าจะไม่ให้น้ำดื่มเจริญสุขกินแล้วเดี๋ยวไปกินของตาช้างแทน
ชัยชนะเจริญสุขหรือว่าน้องโป๊กเป๊กสอนสิริเจริญสุขนะครับ
เอาละครับเห็นชัยอนันต์ชัยรบ หมายเลขยี่สิบห้าครับ จากบุญส่งคอนกรีตเสียต้อยโพไซงามครับ อ่า โอ้โหอยู่ข้างหลังสุดเลย มาแล้วครับที่หนึ่งยาวครับที่สองชัยนันท์ที่หนึ่งวิศรุตสารงามจาก เค สี่ห้า แม็กซิมาสมุนไพรโรงสีอ่าที่สองครับหมายเลขยี่สิบห้าชัยอนันต์ชัยรบจากบุญส่งคอนกรีตที่สามโปเป๊กสอนสิริเจริญสุขที่สี่นี่ครับ
ณัฐพงษ์ปัญญาเครือครับที่สี่ครับหมายเลขสามสิบห้าครับ
นัทพงษ์ปัญญาเครือ อ่าเรามาดูนะครับที่สี่ตอนนี้แต่ว่าตำแหน่งที่ห้านี่เป็นใครยังไม่รู้เลย
ตำแหน่งที่ห้าต้องจับตากันดูครับแต่ตอนนี้กล้องจับมาที่หมายเลขสามสิบห้าครับณัฐพงษ์ปัญญาเครือครับ
แต่ว่าในรุ่นนี้นะครับมีรถสองจังหวะอยู่หนึ่งคันนั่นคือ
หมายเลขเก้าสิบสามเตโชบรงค์มีแสงครับขับขี่รถสองจังหวะ
อ่าขับขี่รถสองจังหวะด้วยนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่สุดนะครับเป็นเด็กที่สุดที่หนึ่งยาวมาเลยครับหมายเลขยี่สิบสามตอนนี้ตอนนี้กล้องของเรา
จับมาอยู่ที่หมายเลขสามสิบห้าครับตอนนี้ครับณัฐพงษ์ปัญญาเครือครับตามด้วยสอนสิริเจริญสุขครับแล้วก็มีเก้าสิบเก้าครับรัชชานนท์ศรีปัดครับแล้วก็ยังมีหมายเลขอะไรครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับกัปตันครับธนรัตน์พานิชไทยครับ เอาละครับตอนนี้บนเวทีของนักพากย์นะครับตอนนี้โคลนกระเด็นเข้าตาครับตอนนี้ต้องจับตาดูให้ดีครับ
ขอโทษนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวให้คุณนัทพูดไปก่อนตอนนี้โคนเข้าตาโคศก
โคลนเข้าตาคุณตุ๊ตู่ครับลายเบญจรงค์ครับตอนนี้ กล้องจับมาอยู่ที่สอนสิริเจริญสุขครับจับมาอยู่ที่หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับ แล้วก็ที่ตามมาตอนนี้ครับหมายเลขยี่สิบห้าครับนี่กลับมาอีกครั้งครับกับชัยอนันต์ชัยรบครับแล้วก็ยังมีเอ้าณัฐพงษ์ปัญญาเครือขึ้นหมายเลขยี่สิบห้าขึ้นมาแล้วครับณัฐพงษ์ปัญญาเครือครับจากสิงห์สองฝั่งคาราบาวแดงเสียน้องเสียดำเสียพลครับ เอาละครับ ชัยอนันต์ชัยรถเข้าไลน์เลยครับ แล้วก็มีหมายเลขสามสิบห้าครับโดน โดนแล้วครับตอนนี้หมายเลขสามสิบห้าจะยอมหรือเปล่าครับหมายเลขยี่สิบห้ายังเป็นผู้นำและหมายเลขสามสิบห้าตัดลายขึ้นไปครับตัดลายขึ้นไปครับขึ้นไปได้แล้วครับหมายเลขยี่สิบห้าชัยอนันต์รบตามมาเอ้า
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โหล้มลงไปแล้ว
ตอนนี้ล้มไปแล้วครับหมายเลขอะไรครับเนี่ย
หมายเลขน้องบีเอ็มน้องบีเอ็มเปล่า
น้อง บี เอ็ม ครับหมายเลขสามสิบเก้าครับพรพลงามการครับตอนนี้เสียจังหวะล้มลงไปครับทำให้หมายเลขเก้าสิบสามครับหมายเลขเก้าสิบสามเตโชรมมีแสงครับขึ้นมาครับ แล้วก็ยังมีหมายเลขเจ็ดสิบสี่ครับหมายเลขเจ็ดสิบสี่พงศกรปองขุนทศครับกล้องจับมาที่หมายเลขยี่สิบห้าครับหมายเลขยี่สิบห้าคือชัยอนันต์ชัยรบครับ
ตอนนี้ ไทยรัฐชัยลบเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่สองเหมือนเดิมเปล่า
ตำแหน่ง
ยังอยู่ที่สองเหมือนเดิมนะ
ยังคงที่สองครับ
ยี่สิบสามยังคงเป็นผู้นำครับวิศรุตสลงามจาก เค สี่ห้า แม็กซิมาสมุนไพรพรมรังสีครับตำแหน่งที่สองหมายเลขยี่สิบห้าครับพรพลงามการนะครับ
แล้วก็ตามด้วยครับนี่ฮะตามด้วยณัฐพงษ์ปัญญาเครือครับ
โอ้โห
ณัฐพงษ์ปัญญาเครือตามมาด้วยสี่สิบเจ็ดครับสอนสิริเจริญสุขครับและยังมีนี่ฮะ โอ้โหไม่ยอมกันเลยทีเดียวสำหรับหมายเลขเก้าสิบเก้าครับราชานนท์ศรีปัดครับและตามด้วยหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
โอ้โหความมันความเร้าใจตรงนี้ยังมีโคลนอยู่หน้าโคศกกระเด็นกระเด็นเข้าตาผมเลย
หมายเลขหนึ่ง โคศกนี่เคลียร์พริบตาไม่ได้นะครับพริบตาผิดจังหวะนี้ต้องโดนโคลนสาดเข้าตาทันทีครับ
โอ้ โอ้โหมองตาเดียวแล้วนะตอนนี้ โอ้เอาแล้วครับตอนนี้ไล่บี้กันอยู่สอนสิริไล่แซงแล้วครับตอนนี้แสนสิริ
เอา
ยอมหรือเปล่าสอนสิริเจริญสุขครับ
สอนสิริยังต้องพยายามที่จะขึ้นหมายเลขสามสิบห้าก็คือณัฐพงษ์ปัญญาเครือครับ
อ่า ตำแหน่งที่สองนะครับ หมายเลขยี่สิบห้าครับพรพลงามการที่สามณัฐพลปัญญาเครือกับสอนสิริเจริญสุขที่สี่นะครับแล้วก็ที่ห้ารัชชานนท์ศรีปัดโดนกับตันแซงวงในเข้าไปแล้ว
ไม่ได้ครับกัปตันยังไม่ได้ครับ
สำหรับรัชชานนท์ไม่ยอม รัชชานนท์ไม่ยอม
เก้าสิบเก้ารัชานนท์ศรีปัดยังยังปิดไว้ครับ
รัชชานนท์ไม่ยอม โอ้โห กดเข้ามานะครับกัปตันโอ้
เอ้าล้มลงไปแล้วครับนี่ครับ
ย อามานลาเต
อามานลาเต้ครับ
อามานลาเต้ล้มลงไปครับ
เอา
โอ้ช่วยอามานหน่อยช่วยอามานหน่อย โอ้โหไหนบอกไหนบอกนักแข่งใต้ชอบแบบนี้ไง
ก็ชอบครับแต่ที่นี่ดินไม่เหมือนกับทางใต้ครับ
<laughs> โอ้ยโอ้ย
เอาละครับก็ยังจับอยู่ที่หมายเลขสี่สิบเจ็ดซึ่งตามหลังหมายเลขสามสิบห้าคือณัฐพงษ์พัญญาเครือครับ
โอ้โหวิสุทธ์สลังงามไล่นอกรอบนะครับข้างหลังกันใหญ่เลยนะครับไล่นอกรอบข้างหลังกันใหญ่นะครับโอ้
ต้องบอกว่าร้อนแรงจริงๆครับกับหมายเลขยี่สิบสามครับวิทยสุรางามครับ
เค สี่ห้า แม็กซิมาพนุนไปผมหลังสีครับสำหรับหมายเลขยี่สิบสามครับวิรุฬห์สลังงาม
โอ้โหทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับวิทยสุรางามครับตอนนี้กล้องจับมาอยู่ที่ใครครับเนี่ยหมายเลขสิบครับหมายเลขสิบครับรัตพงศ์กุลบางครับแล้วก็กลับไปที่หมายเลขยี่สิบสาม
วิสุทธ์สลังงาม
เอามาที่ณัฐพงษ์ปัญญาเครืออีกครั้งครับณัฐพงษ์ปัญญาเครือนั้นนำหมายเลขอะไร
เราเรามาฟังผลการแข่งขันกันอยู่ในขณะนี้ตำแหน่งที่หนึ่งหมายเลขยี่สิบสามนะครับสำหรับวิศรุตสารงามที่สองหมายเลขยี่สิบห้าชัยนันท์ชัยลบที่สามหมายเลขสามสิบห้าณัฐพลปัญญาเครือที่สี่หมายเลขสี่สิบเจ็ดสอนสิริเจริญสุขและที่ห้ารัชชานนท์ศรีปัดนะครับตามด้วยที่หกกัปตันธรัตน์พานิชไทยตำแหน่งที่เจ็ดหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่คมกิบจูมชนะและตำแหน่งที่แปดนั่นคือหมายเลขเก้าสาม ไททันเตชดมมีแสงและตามด้วยอามานลาเต้ที่เก้านะครับ
นี่คือลำดับของ การแข่งขันตอนนี้นะครับยังไม่เป็นทางการนะครับและกล้องก็มาจับอยู่ที่ใครครับเนี่ยหมายเลขสี่สิบเจ็ดครับสอนสิริเจริญสุขครับ สอนสิริเจริญสุขต้องวิ่งหาตำแหน่งแล้วครับสำหรับสอนสิริเจริญสุข แล้วก็บิ๊กบอสครับบิ๊กบอสเปลี่ยนชื่อให้สอนสิริเจริญสุขด้วยนะครับเป็นชัยชนะเจริญสุขครับต้องจับตาด้วยดีครับ เกมการแข่งขันยังดำเนินต่อไปครับกล้องจับมาอยู่ที่หมายเลขยี่สิบสามครับวิศรุตสารางามครับตอนนี้นำโด่งขึ้นมานะครับเป็นอันดับที่หนึ่งด้วยแล้วก็ไล่นักรอบน็อกรอบนะครับ สอนสิริเจริญสุขนั้นทำการบ้านมาเป็นอย่างดีครับกับการแข่งขันในสนามนี้นะครับ ก็ขับขี่มาเรื่อยยังเป็นผู้นำกลุ่มอยู่ครับสำหรับวิศรุตสารางาม ยังเป็นผู้นำครับนี่ฮะ เค สี่สิบห้า แม็กซิม่าครับกำลังไล่น็อกรอบครับ กับการซุ่มซ้อมออกกำลังกายนะครับทำให้วิศรุตสารางามนั้นยังคงเป็นผู้นำนะครับ นี่ฮะฟิตซ้อมร่างกายมาเป็นอย่างดีนะครับการขับขี่ก็ค่อนข้างที่จะพลิ้วไหวครับสำหรับวิศรุตสารางามนะครับเกมตะการตั้งทองนะครับนำตัวมาฟิตซ้อมนะครับเก็บตัวอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับมาจากสุรินทร์เลยทีเดียว เอาละครับการแข่งขันผ่านมาแล้วแปดนาทีครับ
เรามาดูนะครับตอนนี้ตำแหน่งต่างๆนะครับยังคงเป็นของหมายเลขยี่สิบสามครับวิศรุตสารงามจาก เค สี่ห้า แม็กซิมาสมุนไพรพรมรังสีตามด้วยชัยนันชัยรบจากบุญส่งคอนกรีตตามด้วยหมายเลขสามสิบห้าครับจากเสียน้องสิงห์สองฝั่งครับสำหรับปื้มณัฐพลปัญญาเครือและที่สี่ครับจากหังโมดิฟายสอนสิริเจริญสุขตำแหน่งที่ห้าเป็นหมายเลขเก้าสิบเก้าจากประเทืองมอเตอร์ครับสำหรับคุณชายรัชชานนท์
เอาละครับต้องจับตากันดูครับว่าคุณชายรัชชานนท์นั้นจะเรียกหาตำแหน่งได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่าครับสำหรับคุณชายรัชชานนท์หมายเลขเก้าสิบเก้านะครับ กล้องจับมาอยู่ที่นี่ฮะณัฐพลปัญญาเครืออีกครั้งครับ และตามด้วยสอนสิริเจริญสุขครับ นะฮะสอนสิริเจริญสุขหรือชัยชนะเจริญสุขตอนนี้นะครับ Big Boss Thailand นั้นตั้งชื่อให้ใหม่เลยสำหรับสอนสิริเจริญสุขเป็นชัยชนะเจริญสุขครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับกับแฟนเพจ
ลอง
FMSCT Thailand Supercross and Road Racing นะครับยอดตอนนี้ก็ยอดชม สามจุดหนึ่ง เค นะครับก็ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์เข้ามาอย่างสร้างสรรค์และการแข่งขันของเราชมกันต่อไปครับตอนนี้ยังทำการแข่งขันในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ ซี นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ ซี ครับ โอ้โหเกมการแข่งขันนี่มันสุดจะโอ้ยโดดเลยเล็กน้อยครับ โอ้โหธรัตน์พานิชไทยโดดแรงมากครับ โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่า
ผ่านไปแล้วสิบนาทีครับสำหรับการ แข่งขันในรุ่นนี้นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบสี่ ครับ
เรายังชมการแข่งขันกันอยู่นะครับตำแหน่งที่หนึ่งต้องบอกว่า เค สี่ห้า แม็กซิมาสมุนไพรพรมรังสีแรงเหลือเกินเอ้าใครจะใครเนี่ยโอ้ยรัชนนท์ศรีปัด
รัชานนท์ศรีปัดครับต้อนนี้รถเสียจังหวะไปครับในเนินนี้นะครับ
โอ ย ที่ห้าจะอยู่ไหมเนี่ย ที่ห้าจะอยู่ไหม
ก็รัชานนท์ศรีปัดโดนนกรอบไปแล้วครับ
เพราะว่ากัปตันเนี่ยแซงไว้ยังดูสิ โอ้โหที่ห้าเนี่ย ตอนนี้กัปตันขึ้นรัชนนท์ไปยัง ขึ้นไปแล้วแน่เลย
อย่างครับเกมตอนนี้ยังจับไปอยู่หมายเลขสามสิบห้าแล้วก็ตามด้วยหมายเลขสี่สิบเจ็ดครับ ชัยชนะเจริญสุขครับ
เอาละครับเราเห็นตำแหน่งที่หนึ่งยาวไปนะครับสำหรับหมายเลขยี่สิบสามและที่สองครับหมายเลขยี่สิบห้าชัยอนันต์ชัยรบนะครับ ส่วนตำแหน่งที่สามณัฐพลปัญญาเครือครับยังอยู่ครับที่สี่สอนเจริญศิสุขยังอยู่และที่ห้า ที่ห้าตองหนึ่งแล้วครับตอนนี้ธรัตน์พานิชไทย
สี่ห้าตอนหนึ่งธรัตน์พานิชไทยครับ เอาละครับตอนนี้
เอาแล้วครับที่ห้าตอนนี้เริ่มสับสนนะครับทั้งคมกิบจูมจนะทั้งในส่วนของรัชนนท์ศรีปัดนะครับ
ชก
โอ้โหรัชนนท์นั้นยังอยู่หลังไตตันด้วยซ้ำไปตอนนี้นะครับโอ้เสียจังหวะไปเลยนะครับ ทั้งพรพลงามการนะครับในกลุ่มหลังเลยครับ ตอนนี้เราเห็น โผล่ขึ้นมา อ้าว อ๋อน็อกสองรอบ
อ้าวโอ้โหปะทะกันเล็กน้อยครับ
ยี่สิบสามผ่านไปครับตามด้วยชัยนันชัยลบที่สองนะครับที่สามณัฐพลปัญญาเครือยังอยู่ครับที่สี่สอนสิริเจริญสุขที่ห้าธรัตน์พานิชไทยครับ โอ้เสียดายครับชุนชายรัชชานนท์เป็นล้มลงนะครับทำให้ตำแหน่งนี้เปลี่ยนเลย ตอนนี้
ครับเกมการ
ที่หกน่าจะเป็นคมกิบจูมชนะ ตอนนี้ยังอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งครับ ที่หกเตชดมหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้ตำแหน่งที่หนึ่งยังคงนำมายาวสำหรับวิศรุตสารงามครับจาก เค ซี ห้า แม็กซิมา หมุนไปพรมลังสีครับ
เอานะครับในสนามนะครับตอนนี้มีพลาดล้มอยู่หนึ่งคันครับต้องดูครับว่าเป็นใครครับ
โอ้โอ้สีส้มๆแบบเมื่อกี้เหมือนธรัตน์พานิชชัยเลย ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดูชัดๆอีกที
เดี๋ยวต้องดูอีกทีครับตอนนี้พลาดล้มไปหนึ่งคันแล้วครับ
อ้าวไม่ใช่ครับไม่ใช่ธนรัตน์เพราะว่าตำแหน่งที่สาม สี่ ห้ายังอยู่ตรงนี้โป๊กเป๊กไล่อยู่ครับเอาละครับโป๊กเป๊กเสียบในเข้ามาวงในครับธนรัตน์พานิชไทยสาม
นะ
สี่ ห้าครับตรงนี้ ตำแหน่งธนรัตน์พานิชไทยกับตันนั้นอยู่ที่ห้า เห็นสีฟ้าชุดสีฟ้านี่คือ ณัฐพลปัญญาเครือครับเจ้าปื้มที่สองโป๊กเป๊กสอนสิริเจริญสุขจากน้ำดื่มเจริญสุขหังโมดิฟาย และที่สามครับธนรัตน์พานิชไทยตีคู่โอ้ย โอ้โหธนรัตน์พานิชไทยโดดกระแทกหัวเนินนะครับ เอาแล้วครับสาม สี่ ห้ายังอยู่จุดนี้กันอยู่นะครับ
ก็ต้องบอกว่าธนรัตน์พานิชไทยนะครับสวมหัวใจสิงห์ครับตอนนี้ไล่ขึ้นมาครับต้องการที่จะไล่ขึ้นตำแหน่งมาที่หมายเลขสี่สิบเจ็ดสอนสิริเจริญสุขครับสอนสิริเจริญสุขต้องหนีการไล่ล่าของ
สองรอบยกขึ้นแล้วสองรอบยกขึ้นแล้ว
ธนรัตน์พานิชไทยนะ สองรอบยกขึ้นแล้วด้วยครับตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วครับสำหรับหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับธนรัตน์พานิชไทยต้องขึ้นมาครับ และสอนสิริเจริญสุขหรือชัยชนะเจริญสุขนั้นต้องหนีครับเอ้า มีสะดุดเล็กน้อยครับสำหรับธนรัตน์พานิชไทยทำให้หมายเลขสี่สิบเจ็ดสอนสิริเจริญสุขครับตอนนี้ขึ้นไปไล่ที่สองครับ สอนสิริเจริญสุขครับขึ้นไปไล่ครับณัฐพงษ์ปัญญาเครือครับหมายเลขสามสิบห้าครับหมายเลขสามสิบห้านั้นมาจากสิงห์สองฝั่งครับคาราบาวแดงเสียน้องเสียดำเสียพลครับ เอาละครับที่หนึ่งตอนนี้หันมาดูหลังเล็กน้อยนะครับสำหรับน้องวิสรุตสารงามนะครับนำยาวมาเลยทีเดียวครับกับหมายเลขยี่สิบสามครับวิสรุตสารงามจาก เค สี่สิบห้า แม็กซิมา
โอ้โหตอนนี้เราบอกว่าเอามีใครล้มลงไปอีกนะ
หมายเลขสามสิบเก้าครับน้องบีเอ็มครับพร
อ๋อน้องบีเอ็มน้องบีเอ็มล้มอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวไปอยู่กับวัชรปัญญมูลแล้วจะหนาว
โอ้โหต้องบอกว่าถ้าไปเสริมความรู้ความสามารถอีกนิดนึงก็จะแข็งแกร่งในอนาคตแน่นอนครับ
เอาแล้วครับตอนนี้เข้าเส้นมาแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้เข้ามาแล้วครับ the winner วิศรุตสารงาม
อ่า เอาละครับต้องดูอันดับต่อไปครับว่าที่สองนั้นจะเป็นใคร
เดี๋ยวดูตำแหน่งที่สองครับดูครับดู หมายเลขอะไรครับ ยี่สิบห้าหรือเปล่า
ยี่
อ่า
โอ้โห
ดูตำแหน่งที่สองนะครับ
เดี๋ยว
เราคาดว่าจะเป็นหมายเลขยี่สิบห้านะครับ ชัยอนันต์ชัยรบ นะครับและก็ตำแหน่งที่สาม น้องปื้มนะครับ น้องปื้มณัฐพลปัญญาเครือที่สี่ธรัตน์พานิชไทยและที่ห้าสอนสิริหรือเปล่าเดี๋ยวผลอย่างเป็นทางการพบกันที่เวทีรับรางวัลคู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
นันทพลปัญญาเครือ นี่ฮะธนรัตน์พานิชไทย
กลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับในการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่สองนะครับเมื่อวานนี้เป็นสนามที่หนึ่งนะครับ อย่าลืมนะว่าในสนามถัดไปอีกหนึ่งสัปดาห์นั้นเราจะต้องมาพบกันที่นี่นะครับก็บอกกล่าวสำหรับแฟนๆนะครับที่ได้ติดตามชมกันอยู่นะครับแล้วก็ในการกดไลค์กดแชร์นั้นก็จะยิ่งทำให้พวกเราทุกคนนะครับได้ชมการแข่งขันนะครับเพราะว่าเรา live streaming นะฮะโดยทีมงาน P Plus นั้นก็นะฮะเป็นการถ่ายทอดนะครับทั้งให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับในส่วนของนักแข่งนั้นก็จะมีมาตรการต่างๆนะครับดูแลแล้วก็ป้องกันทั้งในส่วนของ โรคโควิด สิบเก้า นั้นทั้ง การตรวจเลือดนะครับแล้วก็ทั้งในส่วนของ ในเรื่องของแมสหรือจะเป็นแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับเตรียมการไว้ต่างๆให้ทุกคนนั้นได้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ครบถ้วนและกลับไปไม่นำการแพร่เชื้อนะฮะหรือจะเอาเชื้อมาหรือจะเอาเชื้อไปก็แล้วแต่นะครับเราป้องกันไว้ตลอดกาบไม่ตกแน่นอนที่สุดครับเราได้ชมการแข่งขันมันๆแบบนี้ของเราที่นี่แน่นอนครับสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตครับเราจะมานะครับที่การรับรางวัลตรงนี้นะครับโดยนักแข่งทั้งหมดนั้นก็หายเหน็ดเหนื่อยไปแล้วนะครับเราจะเห็นว่านักแข่งทั้งห้าคนนั้นก็อยู่ในวัยใกล้เคียงกันนะครับ เราได้รับเกียรติจากนายสนามและกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยคุณอนวัฒน์หงพงษ์ให้เกียรติมอบรางวัลครับเรียนเชิญมอบตำแหน่งที่ห้าครับให้กับน้องโปเปกสอนสิริเจริญสุขครับใช้รถยามาฮ่าจากยามาฮ่าหังโมดิฟายยาน้ำระดมพลช้างฟาร์มซานี่ดีดีโมตุลจันทบุรีครับ มียางรถจักรยานยนต์ ไอ อาร์ ซี เป็นช่องมะกอกและก็ พี ที ที ลูบิแคนครับ ตำแหน่งที่สี่นะครับมามุดขึ้นมาจนได้ครับกับตันธนรัตน์พานิชไทยจากหนองว่าบุรีรัมย์จากจังหวัดสระแก้วครับสำหรับนักแข่งคนนี้ครับ โอ้โห มุ่งมั่นพอสมควรครับ ตำแหน่งที่สามครับน้องปลื้มครับณัฐพลปัญญาเครือจากลำปางครับใช้รถยามาฮ่าจากสิงห์สองฝั่งคาราบาวแดงเสียน้องเสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาวิวโรงแรมเคียงโขงโรงน้ำแข็งเกียรติมุกดาวิริยะมุกดาฟาร์มครับ รองชนะเลิศครับโอ้เด็กตาตีนี่เองครับใช้นั้นใช้รบครับจากบุญส่งคอนกรีตครับใช้รถยามาฮ่าเป็นนักแข่งจากราชบุรีแต่ผู้สนับสนุนครับเสี่ยต้อยโพไซงามจากจังหวัดพิจิตรนะครับ และปรบมือดังๆให้กับผู้ชนะเลิศครับ วิสรุตสารงาม ใช้รถยามาฮ่าครับจาก เค สี่สิบห้า Maxima Rock Shop ซี ซี อาร์ สมุนไพรพรมรังสี เป็นนักบิดจากจังหวัดสุรินทร์ขอแสดงความยินดีกับนักแข่งทุกคนตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับกลับไปตั้งใจฟิตซ้อมดีวันนี้มีการพลิกล็อกบ้างแต่ว่าน้องเหนือไม่พลิกล็อกเลยนะน่า นะครับความตั้งใจตรงนี้ถึงแม้ฝนฟ้าอากาศจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่นะครับเราต้องบอกว่าการแข่งขันของเรายังดำเนินต่อไปนะครับตอนนี้เราพบกับผู้ทำรายการคู่เดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาพบกับ เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ เอ นะครับเดี๋ยวอนุญาตเก็บภาพตรงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแข่งอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ